ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีทำข้าวจี่ใส่ไข่ด้วยกระทะ4หลุม ไม่ต้องมีเตาถ่านก็สามารถทำข้าวจี่ได้ง่ายๆที่บ้านรสชาติอร่อยๆทานแบบร้อนๆกลิ่นหอมๆได้เหมือนกันค่ะนี่ค่ะกระทะ4หลุมสั่งมาก็เพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะคะ ขนาดก็เล็กกระทัดรัดน้ำหนักก็พอดีมือเลยค่ะ จะมีด้ามแยกมาต่างหาก วิธีติดด้ามก็แสนจะง่ายหมุนน็อตออกจากตัวกระทะ เสียบด้ามเข้าไปให้ตรงล็อก แล้วก็หมุนน็อตให้แน่นเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ และก่อนจะนำไปใช้ก็อย่าลืมไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะสวยน่ารักขนาดก็กำลังพอดีราคาก็ไม่แพง ถ้าหากท่านไหนสนใจจะวางลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะคะ ต่อไปก็จะเตรียมข้าวเหนียวนึ่งสุกเอาไว้ทำข้าวจี่กันค่ะสำหรับ4หลุมก็จะใช้ข้าวเหนียว 250 กรัม เนยสดเอาไว้สำหรับทากระทะแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมๆให้กับข้าวจี่หรือจะใส่เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะข้าวจี่ของเราจะได้กรอบๆกะทิ 4 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนโยเกิร์ต ผงปรุงรสก็ใส่ตามชอบเลยค่ะ แล้วคนให้เกลือละลายหรือว่าคนให้ทุกอย่างเข้ากัน สำหรับไข่จะใส่ 1 ฟองหรือว่า 2 ฟองก็ได้ตามชอบเลยค่ะ ตีให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนำไปคลุกกับข้าวเหนียว ก็คลุกเบาๆให้ข้าวเหนียวแตกตัว สำหรับข้าวเหนียวก็ต้องนึ่งใหม่ๆกำลังร้อนๆอยู่นะคะ ถ้าเป็นข้าวเย็นข้าวก็จะเป็นก้อนค่ะ เสร็จแล้วนำกระทะ4หลุมขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เปิดไฟเบาๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปเล็กน้อย เกลี่ยให้เนยทั่วๆกระทะ การใส่เนยหรือว่าน้ำมันพืชก็จะช่วยให้เม็ดข้าวเหนียวพอง แล้วก็มีความกรอบ และเพิ่มความหอมให้กับข้าวจี่ด้วยค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนก็เติมข้าวได้เลย กดให้แน่นนิดนึงแล้วก็เกลี่ยให้หน้าเรียบๆข้าวจี่ของเราจะได้ออกมาสวยๆสักครู่หนึ่งก็จะเห็นเนยและกะทิเดือดขึ้นมาแบบนี้ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ และสังเกตจากด้านข้างพอแห้งแล้วก็มากลับด้าน กลับด้านก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่มีเม็ดข้าวติดที่กระทะเลยค่ะ เนี่ยค่ะข้าวจี่เกรียมดีจริงๆเลยนะคะ กลิ่นก็หอมๆด้วยค่ะ และสังเกตกระทะไม่มีรอยไหม้เลยนะคะ พอเกรียมหรือว่ากรอบอย่างที่เราต้องการแล้วก็ปิดไฟ จากนั้นก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะเท่านี้เราก็จะได้ข้าวจี่รสชาติอร่อยๆกลิ่นหอมๆทานร้อนๆได้ที่บ้านแล้วนะคะ แค่มีกระทะ4หลุมใบเดียวก็ทำได้หลายเมนูเลยค่ะ สูตรอาหารอร่อยๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ